สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกล่องเสียงธรรม อรุณสวัสดิ์ยามเช้า หรือสวัสดีในทุกช่วงเวลาที่ท่านผู้ฟังได้เปิดธรรมะนี้ขึ้นมารับฟัง ในโลกแห่งการทำงานที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว หลายครั้งที่เราอาจรู้สึกว่าที่ทำงานนั้นเปรียบเสมือนสมรภูมิขนาดย่อม เป็นสนามแห่งการแข่งขัน การประชันความสามารถ และการเผชิญหน้ากับแรงกดดันนานาประการ เราตื่นเช้าขึ้นมาด้วยภาระหน้าที่ เดินทางฝ่าฟันการจราจร เข้าไปสู่ห้องสี่เหลี่ยมที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและความสัมพันธ์อันซับซ้อน จนบางครั้งเราอาจหลงลืมไปว่า เราไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่เรายังโหยหาความสุขและความสงบในระหว่างการเดินทางนั้นด้วย แล้วจะมีหนทางใดเล่า ที่จะสามารถเปลี่ยนสมรภูมิอันร้อนรุ่ม ให้กลายเป็นสถานอันร่มเย็น เปลี่ยนเพื่อนร่วมงานที่เหมือนคู่แข่ง ให้กลายเป็นกัลยาณมิตร และเปลี่ยนหัวใจที่เหนื่อยล้าของเรา ให้กลับมาเปี่ยมด้วยพลังและความเบิกบานได้อีกครั้ง คำตอบนั้นได้ถูกซ่อนอยู่ในหลักธรรมอันเก่าแก่และทรงคุณค่าอย่างยิ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมที่เป็นดั่งที่พำนักอันประเสริฐของพรหม ที่พำนักแห่งจิตใจอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมีนามว่า พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่คือธรรมะที่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจของผู้เจริญ ให้กว้างขวาง ปราศจากขอบเขต ปราศจากพยาบาทเบียดเบียน เป็นคุณธรรมสี่ประการ อันได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา คุณธรรมเหล่านี้มิใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ไกลตัว หากแต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตในการทำงานของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในธรรมบรรยายชุดนี้ เราจะร่วมกันสำรวจคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ไปทีละข้อ เพื่อเรียนรู้และทำความเข้าใจว่า เราจะสามารถนำธรรมะอันประเสริฐเหล่านี้มาเป็นดั่งธรรมโมสถ ชำระล้างความขุ่นมัว และสร้างสรรค์บรรยากาศที่ดีงามในที่ทำงานของเราได้อย่างไร และในวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่รากฐานที่สำคัญที่สุด ประตูบานแรกที่เปิดไปสู่ความสัมพันธ์อันดีงามทั้งปวง นั่นคือ เมตตา เมตตาในภาษาบาลีนั้นมีความหมายว่าความรัก ความปรารถนาดี ความเป็นมิตร หากจะอธิบายอย่างง่ายที่สุด เมตตาคือความรู้สึกที่อยากให้ผู้อื่นมีความสุข เป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์ ปราศจากความใคร่และความคาดหวังที่จะได้รับสิ่งใดตอบแทน เปรียบเมตตาก็เหมือนดั่งดวงอาทิตย์ที่สาดส่องแสงสว่างและความอบอุ่นให้แก่ทุกสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง หรือต้นหญ้าเล็กๆ ที่เพิ่งงอกงาม ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนที่เราไม่ชอบหน้า ดวงอาทิตย์ก็ยังคงมอบแสงสว่างให้เสมอฉันใด จิตที่มีเมตตาก็ฉันนั้น คือจิตที่ปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมโลกทุกคน โดยไม่มีเงื่อนไข ในที่ทำงานเราจะแสดงออกซึ่งเมตตาได้อย่างไร แท้จริงแล้ว เมตตาสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจมองข้ามไป เมตตาทางกาย การยิ้มทักทายเพื่อนร่วมงานในตอนเช้าด้วยความจริงใจ การเปิดประตูรอผู้ที่เดินตามหลังมา การช่วยหยิบของที่เพื่อนทำตก หรือแม้แต่การชงกาแฟเผื่อเพื่อนร่วมโต๊ะ สิ่งเหล่านี้คือการแสดงออกทางกายที่ส่งผ่านความรู้สึกดีๆ ไปยังผู้อื่นได้โดยตรง เมตตาทางวาจา การกล่าวคำว่าขอบคุณและขอโทษอย่างติดปาก การเอ่ยชมเชยเพื่อนร่วมงานเมื่อเขาทำสิ่งที่ดี การให้คำแนะนำหรือคำปรึกษาด้วยถ้อยคำที่นุ่มนวลและสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดคือการงดเว้นจากการนินทาว่าร้าย หรือการพูดจาบั่นทอนกำลังใจของผู้อื่น คำพูดของเรานั้นมีพลัง เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้มันเป็นอาวุธที่ทิ่มแทง หรือเป็นโอสถที่ชโลมใจ เมตตาทางใจ นี่คือส่วนที่ลึกซึ้งที่สุด คือการฝึกฝนจิตใจของเราให้มองผู้อื่นในแง่ดี เมื่อเพื่อนร่วมงานทำผิดพลาด แทนที่จะด่วนตัดสินและตำหนิ ลองเปลี่ยนเป็นความคิดที่ว่า เขาก็คงไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น หรือเขากำลังต้องการกำลังใจ การฝึกมองหาข้อดีของคนอื่น และการแผ่เมตตาในใจ อธิษฐานขอให้เพื่อนร่วมงานของเรามีความสุข ความเจริญ แม้เขาจะไม่รู้ตัว แต่พลังงานบวกที่เราส่งออกไปนั้น จะสะท้อนกลับมาสร้างความสงบสุขในใจของเราเอง การเจริญเมตตาในที่ทำงานนั้น ต้องแผ่ขยายไปสู่บุคคลทุกระดับ เมตตาต่อผู้ใต้บังคับบัญชา คือการมองพวกเขาเป็นดั่งน้อง คอยชี้แนะ สั่งสอน ให้โอกาส และให้อภัยในความผิดพลาด หัวหน้าที่เปี่ยมด้วยเมตตาจะได้รับความเคารพรักและความร่วมมือจากลูกน้องอย่างเต็มหัวใจ เมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน คือการมองพวกเขาเป็นดั่งเพื่อนร่วมรบในสมรภูมิเดียวกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แบ่งปันความรู้ ไม่ชิงดีชิงเด่น ความสำเร็จของเขาคือความสำเร็จของทีม ความทุกข์ของเขาก็คือสิ่งที่เราพร้อมจะรับฟัง เมตตาต่อผู้บังคับบัญชา คือการเข้าใจในแรงกดดันและภาระหน้าที่ที่เขากำลังแบกรับ ให้ความร่วมมือในการทำงานอย่างเต็มความสามารถ และเสนอแนะความคิดเห็นด้วยความเคารพและปรารถนาดีต่อองค์กร และที่ท้าทายที่สุดคือเมตตาต่อคนที่เราไม่ชอบ ในทุกที่ทำงานย่อมมีบุคคลที่เราอาจจะเข้ากันไม่ได้ การเจริญเมตตาต่อคนเหล่านี้มิได้หมายความว่าเราต้องไปฝืนใจรักหรือชื่นชมเขา แต่หมายถึงการไม่ปรารถนาร้าย คือการวางใจเป็นกลาง และแผ่ความปรารถนาดีไปให้เขาว่า ขอให้ท่านจงมีความสุข ขอให้ท่านจงพ้นจากความทุกข์ และขอให้เราจงอย่าได้มีเวรต่อกันเลย การทำได้เช่นนี้ คือการปลดปล่อยตัวเราเองออกจากโซ่ตรวนแห่งความเกลียดชัง เมื่อเมตตาธรรมได้เบ่งบานในที่ทำงานแล้ว บรรยากาศที่เคยตึงเครียดจะผ่อนคลายลง กำแพงแห่งความหวาดระแวงจะทลายลง การสื่อสารจะเปิดกว้างและสร้างสรรค์มากขึ้น ความร่วมมือร่วมใจจะเข้ามาแทนที่การแข่งขัน และที่สำคัญที่สุด ความสุขในการมาทำงานในทุกๆวันของเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เมตตาจึงเป็นดั่งรากแก้วของต้นไม้ใหญ่แห่งความสัมพันธ์ เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่พร้อมจะให้คุณธรรมข้ออื่นๆ ได้เจริญงอกงามต่อไป และเมื่อเราได้พบเจอเพื่อนร่วมงานที่กำลังตกอยู่ในความทุกข์ เมตตาธรรมในใจของเรานี้เอง จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณธรรมข้อต่อไปได้ทำงาน คุณธรรมนั้นคือการุณา ซึ่งเราจะได้มาศึกษาและทำความเข้าใจกันในตอนต่อไป ในตอนที่แล้ว เราได้ร่วมกันทำความเข้าใจถึงเมตตา ความปรารถนาดีที่อยากให้ผู้อื่นมีความสุข ซึ่งเป็นดั่งรากฐานอันมั่นคงของความสัมพันธ์ที่ดีงามในที่ทำงาน แต่ในความเป็นจริงของชีวิตนั้น ไม่มีผู้ใดที่จะมีความสุขอยู่ได้ตลอดเวลา ทุกคนล้วนต้องเผชิญกับความทุกข์ ความผิดหวัง และอุปสรรคปัญหา ไม่เว้นแม้แต่ในบริบทของการทำงาน และเมื่อใดก็ตามที่เราได้เห็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งกำลังตกอยู่ในภาวะเช่นนั้น เมื่อนั้นเองคือเวลาที่คุณธรรมข้อที่ 2 ในพรหมวิหาร 4 จะได้ปรากฏกายขึ้นมาทำงาน คุณธรรมนั้นมีนามว่า กรุณา กรุณามีความหมายว่า ความสงสารคิดจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ หากเมตตาคือการเห็นคนอื่นมีความสุข แล้วเรามีความสุขไปด้วย กรุณาก็คือการเห็นคนอื่นมีความทุกข์ แล้วเราเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์นั้น เปรียบกรุณาก็เหมือนดั่งหยาดน้ำอันเย็นฉ่ำที่คอยชโลมแผลที่เกิดจากไฟ หรือเป็นดั่งมืออันอบอุ่นที่เอื้อมไปฉุดดึงเพื่อนที่กำลังจะล้มลง กรุณามิใช่เพียงความรู้สึก แต่คือการกระทำที่เกิดจากความรู้สึกปรารถนาดีนั้น เป็นภาคปฏิบัติของเมตตานั่นเอง สิ่งสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือ กรุณานั้นแตกต่างจากความเวทนาสงสาร พิตตี้ อยู่เล็กน้อย ความเวทนาสงสารอาจมีมุมมองของการมองจากที่สูงลงไปต่ำ เป็นความรู้สึกว่าน่าสงสารจังเลย แต่กรุณานั้นคือการมองเห็นเพื่อนมนุษย์ในระดับที่เท่าเทียมกัน คือการเข้าไปสัมผัสถึงความทุกข์ของเขา ประหนึ่งว่าเป็นความทุกข์ของเราเอง และเกิดเป็นฉันทะ หรือความพอใจที่จะลงมือช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง แล้วในที่ทำงานเราจะแสดงออกซึ่งกรุณาธรรมได้อย่างไร กรุณาในที่ทำงานนั้นสามารถแสดงออกได้ในหลายๆ สถานการณ์ เมื่อเพื่อนร่วมงานกำลังเผชิญกับปริมาณงานที่หนักเกินไป กรุณาคือการที่เราเดินเข้าไปถามด้วยความจริงใจว่า มีอะไรให้เราช่วยแบ่งเบาได้บ้างไหม แม้ว่างานของเราเองก็จะล้นมือ แต่การเอ่ยปากถามด้วยความห่วงใยนั้น ก็เป็นดั่งน้ำทิพย์ที่ชโลมใจของผู้ที่กำลังเหนื่อยล้าได้แล้ว เมื่อเพื่อนร่วมทีมทำผิดพลาดและถูกตำหนิ แทนที่จะซ้ำเติมหรือยืนมองอย่างเฉยเมย กรุณาคือการเข้าไปให้กำลังใจ ช่วยหาสาเหตุของความผิดพลาด และร่วมกันหาทางแก้ไข พร้อมกับกล่าวว่า ไม่เป็นไรนะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ เมื่อน้องใหม่ในทีมยังปรับตัวไม่ได้ และทำงานไม่คล่องแคล่ว กรุณาคือการสละเวลาของเราเข้าไปเป็นพี่เลี้ยง สอนงาน และแบ่งปันประสบการณ์ให้แก่เขาด้วยความเต็มใจ โดยไม่มองว่าเป็นภาระ แต่เป็นการช่วยเหลือให้เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งได้เติบโต เมื่อเพื่อนร่วมงานกำลังประสบปัญหาชีวิตส่วนตัว อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือปัญหาสุขภาพ กรุณาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบางครั้ง อาจไม่ใช่การให้คำแนะนำ แต่คือการเป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังความทุกข์ของเขาอย่างตั้งใจ โดยไม่ตัดสิน และให้เขารู้ว่าเขายังมีเราอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคนนะ เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นในทีม กรุณาคือการพยายามทำความเข้าใจในมุมมองของทุกฝ่าย และพยายามเป็นกาวใจประสานรอยร้าว แทนที่จะเลือกข้างหรือสาดน้ำมันเข้ากองไฟ ศัตรูที่ใกล้ชิดที่สุดของกรุณาคืออะไร ศัตรูของกรุณานั้นคือวิหิงสา อันหมายถึงความคิดเบียดเบียน ความโหดร้าย หรือความสะใจเมื่อเห็นผู้อื่นได้รับความทุกข์ ซึ่งมักจะแสดงออกในรูปของ การนิ่งดูดาย การมองเห็นปัญหาของเพื่อน แต่กลับคิดว่า ธุระไม่ใช่ หรือปล่อยให้เขารับกรรมไปเถอะ จิตใจเช่นนี้คือจิตใจที่แห้งแล้ง การซ้ำเติม เมื่อมีคนทำผิดพลาด แทนที่จะช่วยเหลือ กลับนำเรื่องของเขาไปพูดต่ออย่างสนุกปาก หรือกล่าววาจาที่ทิ่มแทงให้เขายิ่งเจ็บปวด นี่คือการกระทำที่ตรงกันข้ามกับกรุณาโดยสิ้นเชิง การตำหนิอย่างเดียวโดยไม่ชี้ทางออก การวิจารณ์การทำงานของผู้อื่นอย่างรุนแรง โดยปราศจากความปรารถนาดี มุ่งเน้นแต่การจับผิด โดยไม่ได้ให้แนวทางในการแก้ไขหรือพัฒนา การเจริญกรุณาในที่ทำงานนั้นนำมาซึ่งอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ มันสามารถเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กร จากวัฒนธรรมแห่งการกล่าวโทษ blame culture ให้กลายเป็นวัฒนธรรมแห่งการช่วยเหลือ support culture ได้ เมื่อผู้คนรู้สึกปลอดภัยที่จะทำผิดพลาด พวกเขาก็จะกล้าที่จะคิด กล้าจะริเริ่ม และกล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ความไว้วางใจจะเกิดขึ้น ความสามัคคีจะแน่นแฟ้น และปัญหาที่เคยดูเหมือนใหญ่โต ก็จะสามารถถูกแก้ไขให้ลุล่วงไปได้ด้วยพลังของทีมเวิร์ก การฝึกฝนให้มีจิตกรุณานั้น เริ่มต้นได้จากการฝึกเอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองจินตนาการว่า หากเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นเดียวกับเขา เราจะรู้สึกอย่างไร และเราจะต้องการความช่วยเหลือแบบไหน การฝึกฝนเช่นนี้บ่อยๆ จะทำให้หัวใจของเราอ่อนโยนลง และกำแพงแห่งอัตตาที่เคยขวางเรากับเพื่อนมนุษย์ ก็จะค่อยๆ ทลายลง เมตตาคือการปรารถนาให้เขามีความสุข กรุณาคือการปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์ เมื่อเราได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน จนเขาหลุดพ้นจากปัญหา และได้กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง เมื่อนั้นหัวใจของเราก็จะถูกยกระดับขึ้นไปสู่คุณธรรมข้อต่อไป คุณธรรมที่จะมาทดสอบจิตใจของเราว่า เราจะสามารถมีความสุขกับความสำเร็จของผู้อื่นได้แท้จริงหรือไม่ คุณธรรมข้อนั้นคือมุทิตา ซึ่งเราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันในตอนต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในการเดินทางผ่านพรหมวิหาร 4 ในที่ทำงานของเรา เราได้เรียนรู้ถึงเมตตา ความปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมงาน และกรุณา การยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยาก บัดนี้เราจะเดินทางมาสู่คุณธรรมข้อที่ 3 ซึ่งเป็นคุณธรรมที่อาจเรียกได้ว่า ท้าทายและวัดระดับจิตใจของปุถุชนคนทำงานอย่างเราได้มากที่สุดข้อหนึ่ง คุณธรรมข้อนั้นคือ มุทิตา มุทิตา มีความหมายว่า ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี หรือการมีจิตชื่นชม โสมนัสในความสำเร็จและความสุขของผู้อื่น หากเมตตาคือการอยากให้เขามีความสุข และกรุณาคือการช่วยให้เขาพ้นทุกข์ มุทิตาก็คือ เมื่อเขามีความสุขและประสบความสำเร็จแล้วจริงๆ เราก็สามารถยินดีไปกับเขาได้อย่างบริสุทธิ์ใจ โดยปราศจากความรู้สึกขุ่นมัวใดๆ เปรียบมุทิตาก็เหมือนกับการที่เราเป็นผู้ชมการแข่งขันกีฬา แม้เราจะไม่ได้ลงแข่งเอง แต่เมื่อนักกีฬาที่เราชื่นชอบได้รับชัยชนะ เราก็สามารถส่งเสียงโห่ร้อง และมีความสุขไปกับเขาได้อย่างเต็มที่ หรือเปรียบได้กับการที่เรามีเทียนไขอยู่หนึ่งเล่ม การที่เรายื่นเทียนของเราไปต่อไฟให้กับเทียนของคนอื่น ก็ไม่ได้ทำให้แสงสว่างในเทียนของเราลดน้อยลงเลย แต่กลับทำให้ห้องทั้งห้องสว่างไสวขึ้นต่างหาก ฟังดูแล้ว มุทิตาอาจดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่ในความเป็นจริงของโลกแห่งการทำงานที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การเลื่อนตำแหน่ง และการประเมินผลงาน การจะมีมุทิตาจิตได้อย่างแท้จริงนั้น กลับเป็นเรื่องที่ต้องใช้กำลังใจ และการฝึกฝนอย่างสูง เพราะศัตรูตัวฉกาจที่คอยขัดขวางมุทิตาธรรมในใจของเรานั้น มีชื่อว่า อิจฉา หรือความอิจฉาริษยา ความอิจฉาริษยา คือยาพิษที่ร้ายกาจที่สุดในที่ทำงาน มันคือความรู้สึกร้อนรุ่ม ทนไม่ได้เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีกว่าเรา มันเกิดจากการเปรียบเทียบ และเกิดจากความคิดว่าความสำเร็จมีอยู่อย่างจำกัด เมื่อเพื่อนร่วมงานได้รับการโปรโมท อิจฉาจะกระซิบที่ข้างหูเราว่า ทำไมไม่ใช่เรา เมื่อโปรเจกต์ของทีมอื่นประสบความสำเร็จ อิจฉาจะบอกว่า พวกเขาคงมีเส้นสาย หรือเพราะโชคช่วยหรอกน่า เมื่อมีคนได้รับคำชม อิจฉาก็จะทำให้เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ยาพิษชนิดนี้ไม่เคยทำร้ายผู้ที่เราอิจฉาได้เลย คนที่เจ็บปวดและถูกแผดเผาอยู่เสมอ ก็คือตัวเราเอง ดังนั้นการเจริญมุทิตาในที่ทำงาน จึงเป็นการถอนพิษแห่งความอิจฉาริษยาออกจากใจของเรานั่นเอง แล้วเราจะแสดงออกซึ่งมุทิตาได้อย่างไร เมื่อเพื่อนร่วมงานได้รับตำแหน่งใหม่ จงเดินเข้าไปแสดงความยินดีกับเขาด้วยรอยยิ้มและคำพูดที่จริงใจ กล่าวว่า ยินดีด้วยนะ คุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้จริงๆ และเสนอตัวที่จะให้ความช่วยเหลือในการปรับตัวเข้ากับบทบาทใหม่ การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างมิตรภาพที่ดี แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความมีวุฒิภาวะ และความมั่นคงในจิตใจของเราด้วย เมื่อมีคนเสนอความคิดที่ดีในที่ประชุม แทนที่จะนั่งเงียบด้วยความรู้สึกว่าทำไมเราคิดไม่ได้ จงกล่าวสนับสนุนความคิดของเขาอย่างเปิดเผย เป็นความคิดที่ดีมากเลยค่ะ หรือผมเห็นด้วยกับประเด็นนี้ การทำเช่นนี้จะสร้างบรรยากาศของความร่วมมือและการยอมรับซึ่งกันและกัน เมื่อเพื่อนร่วมงานหรือแผนกอื่นประสบความสำเร็จ จงมองว่าความสำเร็จของเขาคือความสำเร็จขององค์กรโดยรวม ส่งอีเมลแสดงความยินดี หรือกล่าวชื่นชมเมื่อมีโอกาส การทำลายกำแพงระหว่างแผนกด้วยมุทิตาจิต จะทำให้การทำงานร่วมกันในอนาคตราบรื่นยิ่งขึ้น เมื่อลูกน้องหรือคนที่เคยสอนงานได้ดีและมีความสามารถก้าวหน้าไปกว่าเรา นี่คือบททดสอบมุทิตาขั้นสูง หัวหน้าหรือพี่เลี้ยงที่แท้จริง จะรู้สึกภาคภูมิใจและยินดีที่ได้เห็นเมล็ดพันธุ์ที่ตนเคยบ่มเพาะ ได้เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง ความสำเร็จของเขาคือเครื่องยืนยันในความสามารถในการเป็นผู้ให้ของเรา การฝึกฝนให้เกิดมุทิตาจิตนั้น ต้องเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนมุมมอง ประการแรกคือการหยุดเปรียบเทียบ ตระหนักว่าแต่ละคนมีเส้นทางการเติบโตและจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน ความสำเร็จของเขาไม่ได้หมายความว่าความล้มเหลวของเรา จงมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาศักยภาพของตนเองให้ดีที่สุดในทุกๆวัน ประการที่ 2 คือการมองโลกในแง่ของความอุดมสมบูรณ์ abundance mindset เชื่อว่าความสำเร็จ คำชม และโอกาสดีๆ นั้นมีอยู่มากมายเหลือเฟือสำหรับทุกคน ไม่ใช่เค้กที่มีจำกัดและต้องคอยแย่งชิงกัน ประการที่ 3 คือการฝึกอนุโมทนา ทุกครั้งที่เห็นใครทำดีหรือได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน เช่น เพื่อนถูกลอตเตอรี่รางวัลเล็กๆ หรือเพื่อนได้รับคำชมจากลูกค้า ให้เราลองฝึกพูดในใจว่า สาธุ ยินดีด้วย การฝึกเช่นนี้บ่อยๆ จะทำให้จิตใจของเราคุ้นชินกับการชื่นชมในความสุขของผู้อื่น ที่ทำงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมุทิตาจิต จะเป็นที่ทำงานที่ปราศจากความอิจฉาริษยาและการเมืองภายใน จะเป็นสถานที่ที่ทุกคนกล้าที่จะแสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ เพราะรู้ว่าจะได้รับการสนับสนุนไม่ใช่การถูกสกัดกั้น จะเป็นองค์กรที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการส่งต่อความรู้ เพราะคนเก่งไม่กลัวที่จะสอนงานให้คนอื่นเก่งตาม เมื่อเรามีเมตตา ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุข มีกรุณาคอยช่วยเหลือเมื่อเขามีความทุกข์ และมีมุทิตาพลอยยินดีเมื่อเขามีความสุข ดูเหมือนว่าเราจะมีคุณธรรมที่สมบูรณ์พร้อมแล้ว แต่ทว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ยังมีอีกหลายสถานการณ์ที่ทั้ง 3 ประการนี้อาจไม่เพียงพอ หรืออาจจะกลายเป็นดาบสองคมได้หากขาดการควบคุม ซึ่งนั่นคือเหตุผลที่เราต้องมีคุณธรรมข้อสุดท้ายมาเป็นเครื่องกำกับ คุณธรรมที่เปรียบดังหางเสือของเรือ ที่จะคอยประคับประคองจิตใจของเราให้มั่นคงและสมดุลอยู่เสมอ คุณธรรมนั้นคืออุเบกขา ซึ่งเราจะมาทำความเข้าใจกันในตอนสุดท้ายของการเดินทางนี้ ณ บัดนี้ การเดินทางของเราผ่านพรหมวิหาร 4 ในที่ทำงาน ก็ได้มาถึงบทสรุปสุดท้าย เราได้เรียนรู้ที่จะมี เมตตา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีกรุณา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ และมีมุทิตา เพื่อชื่นชมในความสำเร็จของผู้อื่น คุณธรรมทั้ง 3 ประการนี้ เปรียบดังเครื่องยนต์อันทรงพลังที่ขับเคลื่อนให้เกิดสิ่งดีงามขึ้นในองค์กร แต่เครื่องยนต์ที่ทรงพลังเกินไป หากขาดซึ่งระบบควบคุมที่ดี ก็อาจนำไปสู่ปัญหาได้เช่นกัน และนี่คือหน้าที่ของคุณธรรมข้อที่ 4 คุณธรรมที่เป็นดั่งนายท้ายผู้ถือหางเสือเรือ เป็นดั่งตาชั่งที่คอยรักษาสมดุล คุณธรรมนั้นมีนามว่า อุเบกขา อุเบกขา มีความหมายว่า การรู้จักวางเฉย การวางใจเป็นกลาง หรือความมีจิตใจที่มั่นคง สมดุล ไม่เอนเอียง โดยความรักหรือความชัง เมื่อได้ยินคำว่า วางเฉย หลายท่านอาจเข้าใจผิดว่า อุเบกขาคือความไม่ใส่ใจ ความเย็นชา หรือการนิ่งดูดาย ซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องอย่างสิ้นเชิง ความรู้สึกเช่นนั้นเรียกว่า อัญญานุเบกขา หรือความเฉยเมยด้วยความไม่รู้ แต่อุเบกขาในพรหมวิหาร 4 นี้ คือความสงบนิ่งที่เกิดจากปัญญา คือการมองเห็นสรรพสิ่งตามความเป็นจริง โดยมีพื้นฐานมาจากการเข้าใจในกฎแห่งกรรม อุเบกขา คือการตระหนักรู้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด และมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม ย่อมจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในหลักการนี้ จิตของเราจึงจะสามารถตั้งมั่นเป็นกลาง และไม่หวั่นไหวไปตามโลกธรรม 8 ประการ คือ มีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา และมีสุข มีทุกข์ แล้วอุเบกขาจะเข้ามามีบทบาทในที่ทำงานได้อย่างไร อุเบกขานั้นคือเครื่องกำกับและรักษาสมดุลให้กับพรหมวิหารอีก 3 ข้อที่เหลือ อุเบกขากำกับเมตตา เมตตาคือความรักและความปรารถนาดี แต่หากมีมากเกินไปโดยขาดอุเบกขา เมตตานั้นอาจกลายเป็นความลำเอียงหรือความหลงได้ เช่น หัวหน้าที่มีเมตตาต่อลูกน้องคนหนึ่งเป็นพิเศษ จนให้คะแนนประเมินผลงานดีกว่าคนอื่น ทั้งที่ผลงานไม่ต่างกัน หรือปกป้องลูกน้องคนโปรด แม้เขาจะทำผิด การกระทำเช่นนี้ไม่ใช่เมตตาที่แท้จริง อุเบกขาจะเข้ามาเตือนสติให้เรารักและปรารถนาดีต่อทุกคน แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสิน เราต้องวางใจเป็นกลาง และพิจารณาไปตามเนื้อผ้า ตามหลักการและเหตุผล อุเบกขากำกับกรุณา กรุณาคือความสงสารและอยากช่วยเหลือ แต่หากมีมากเกินไปโดยขาดอุเบกขา กรุณานั้นอาจทำให้เราทุกข์ใจไปกับเขา จนหมดกำลังใจที่จะทำงาน หรืออาจทำให้เราเข้าไปช่วยเหลือผิดที่ผิดทาง เช่น เพื่อนร่วมงานที่ทำงานผิดพลาดซ้ำๆ เพราะความประมาทเลินเล่อของเขาเอง เรามีกรุณาได้ แต่หากเราเข้าไปตามแก้ไขให้เขาทุกครั้ง เขาก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ อุเบกขาจะสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ให้เขาได้เผชิญกับผลของการกระทำของตนเองบ้าง เพื่อที่เขาจะได้เติบโตขึ้น นี่คือการช่วยเหลือด้วยปัญญา มิใช่ด้วยอารมณ์ อุเบกขากำกับมุทิตา มุทิตาคือความพลอยยินดี แต่หากมีมากเกินไปจนขาดอุเบกขา ก็อาจกลายเป็นความเห่อหรือดีใจจนลืมตัว และที่สำคัญเมื่อเพื่อนคนที่เราเคยยินดีด้วยนั้น วันหนึ่งเขาอาจจะตกต่ำลง หากเราไม่มีอุเบกขา เราก็อาจจะทุกข์ใจไปกับเขามากเกินไป อุเบกขาจะทำให้เรายินดีในความสำเร็จของเขา แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง และเมื่อเขาล้มลง เราก็จะยังคงมีจิตใจที่มั่นคง พร้อมที่จะยื่นมือแห่งกรุณาเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ต่อไป นอกจากนี้ อุเบกขายังแสดงบทบาทโดยตรงในสถานการณ์อื่น ๆ อีกมากมาย เมื่อต้องรับมือกับคำวิจารณ์หรือคำนินทา อุเบกขาคือการรับฟังโดยไม่ปล่อยให้อารมณ์โกรธหรือเสียใจเข้ามาครอบงำ แล้วใช้ปัญญาพิจารณาว่าคำวิจารณ์นั้นมีส่วนจริงหรือไม่ หากจริงก็นำมาปรับปรุง หากไม่จริงก็ปล่อยวางไป เหมือนลมที่พัดผ่านไป เมื่อโปรเจกต์ที่ทุ่มเทอย่างหนักต้องล้มเหลว อุเบกขาคือการยอมรับความจริง ไม่ฟูมฟายหรือกล่าวโทษใคร แต่หันกลับมาทบทวนบทเรียนที่ได้รับ แล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ด้วยจิตใจที่มั่นคง เมื่อต้องเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง อุเบกขาคือคุณธรรมที่สำคัญที่สุด คือการรับฟังทั้งสองฝ่ายอย่างเป็นกลาง และตัดสินปัญหาโดยยึดถือความถูกต้องและประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ไม่เอนเอียงเพราะความชอบหรือชัง เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เมื่อคุณธรรมทั้ง 4 ประการนี้ได้ทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แล้ว จิตใจของเราก็จะกลายเป็นดั่งมหาสมุทรที่ทั้งกว้างใหญ่ด้วยเมตตา ทั้งเยือกเย็นด้วยกรุณา ทั้งชื่นบานด้วยมุทิตา และทั้งสงบนิ่ง ที่ทำงานของเราก็จะแปลเปลี่ยนจากสมรภูมิให้กลายเป็นพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์บารมี เป็นสถานที่ที่เราไม่เพียงแต่จะมาเพื่อทำงาน แต่ยังมาเพื่อฝึกฝนและพัฒนาจิตใจของเราให้สูงส่งยิ่งขึ้นไป ขอธรรมะอันประเสริฐแห่งพรหมวิหารสี่นี้ จงบังเกิดในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่าน และขอให้ท่านได้พบกับความสุข ความสงบ และความสำเร็จที่แท้จริง ทั้งในโลกแห่งการทำงาน และในโลกแห่งการเดินทางภายในตลอดไป